โชคลาภที่เกี่ยวกับการงานเนี่ยไม่รับ
<laughs>
แต่ถ้าโชคลาภที่มาจากทางไกลไม่ว่าจะรูปแบบไหนเนี่ยอันเนี้ยให้รับนิดนึง
อืม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์ หมื่น เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาและก็ราศีธนูเลยค่ะ
ชาวราศีธนูคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านสถิตในราศีธนู ท่านคือชาวลัคนาราศีธนูครับ
แคปชั่นของชาวราศีธนูนะคะ เดือนสิบเอ็ด เด็ดเรื่องลับ
เด็ดเรื่องลับๆ เดือนนี้เดือน สิบเอ็ด นะครับ มาดูกันว่าเรื่องเด็ดๆของชาวราศีธนูมีอะไรบ้างครับ
ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เดือนนี้อะไรที่อึมครึมนะคะมืดมัวสำหรับคุณนะคะ
อืม
นะคะ หลายๆเรื่องจะชัดเจนนะ ถือว่าโดดเด่นมากในช่วงจังหวะนี้นะ เดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น
ครับ
อะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆค้างๆคาๆจะมองชัดจะเคลียร์จะสะสางได้
อืม
จริงๆแล้วนะ ชาวลัคนาราศีธนูนี้บอกเด็ดเรื่องลับๆ แต่จริงๆแล้วมันมีทั้งเรื่องลับแล้วก็เรื่องไม่ลับนะคะ อย่างที่บอกนะ
อืมครับ
ชาวลัคนาราศีธนูนะ ช่วงจังหวะนี้นะ เด็ดหรือโดดเด่นนะ คือตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรนะ โปรเจกต์นะ เรื่องงาน เริ่มต้นทำอะไรชาวลัคนาราศีธนูถือว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่จะได้รับการส่งเสริมช่วยเหลือนะ อนุเคราะห์นะ จากนะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสมีชื่อเสียง
ครับ
มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ support นะ ไปงานก็เอาหนีบเราไปด้วยนะอ่าทำให้เราได้รับอานิสงส์ของการมีชื่อเสียงแล้วมีโอกาสประสบผลสำเร็จในลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะคะอันนี้คือข้อแรกนะ
อืมครับ ครับ
ผู้ใหญ่หนีบผู้ใหญ่รักนะคะ
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่อื่นนะ ไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะ
อ่า ใช่ใช่
น่านะคะ เพราะงั้นอันดับที่สองนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะมีโชคมีลาภ อันนี้บอกเลยเด็ดนะ อันนี้ไม่รับเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่างที่บอกอาจจะรับบางมุม บางคนที่แบบซื้อข้างล่างเนาะก็รับเนาะ <laughs> บางคนซื้อแบบข้างบนนะ
มัน
ก็ไม่รับนะ มีโอกาสมีเฮง มีโชคฟลุกๆจากตัวเราแล้วก็หมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือสิ่งที่เราปรารถนา เอาง่ายๆเลยอะ ช่วงนี้คุณมีโชค
อะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภเนี่ย
อืม
โชคลาภที่เกี่ยวกับการงานเนี่ยไม่รับ แต่ถ้าโชคลาภที่มาจากทางไกล ไม่ว่าจะรูปแบบไหนเนี่ย
เออ
อันเนี้ยให้รับนิดนึง
อืม เออ นะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็อย่างที่บอก ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาอย่างเงี้ยอ่ะ ก็มีโชค
ครับ
เพราะงั้น
อืม
ช่วงจังหวะนี้นะ ชาวลัคนาราศีธนูลองติดไม้ติดมือนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
มีโอกาสมีโชคลาภใหญ่นะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องงานล่ะนะคะ
ครับ
เรื่องงานเนี่ยถามว่ามันต้องมีมุมของความลับละทีเนี้ยหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าเราทำงานที่ข้องเกี่ยวกับไปโคกับการหนุนนะ ไปเรื่องงานที่ไม่ได้ออกหน้า ไม่ได้อ่าเรื่องเป็นงานต่างประเทศ อันนี้ถือว่าโอเคนะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นงานที่แบบว่าเฮ้ยต้องโชว์หน้าโชว์ตัวหรือทำอะไรที่แบบว่าออกหน้ามากๆ อันนี้อาจารย์ศรีบอกก่อนว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนเรื่องการเตือนอีกหลายเรื่องเดี๋ยวอาจารย์หมื่นค่อยเตือนนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยจะเป็นสองเรื่องที่แบ่ง
ครับ
part กันนะคะ งานเริ่มใหม่ๆ บริวารใหม่ๆ หรืออะไรที่ใหม่ๆอย่างเงี้ย หรือผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยถือว่าดีแต่
โดดลุยเต็มที่
ลุยเต็มที่
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าบางอย่างที่ต้องเขาเรียกว่า
เจรจาต้องเบื้องหลังต้องล็อบบี้อะไรเงี้ยฮะ
เจรจานะคะเออ อันนี้ต้อง
มันมันจะต้องเป็นความลับแล้วมันจะโดดเด่น
มันจะต้องเป็น ใช่เป็นความลับนะคะ
ครับ
เป็นแบบพูดกันแบบไม่ต้องมีให้ใครรู้ปิดเงียบสนิท
อืม ครับ
แล้วมันจะส่งผลดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูช่วงจังหวะนี้นะคะ
ครับ ครับ
การเงินละอาจารย์ เอ๊ะ มันก็พอไปได้นะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงจังหวะนี้นะ ถือว่าอาจจะมีรายรับเข้ามานะ บางนะคะ ไม่ได้ไว้เด่นเลย แต่ว่ามีเข้ามานะคะ แต่ว่าคุณก็มีรายจ่ายหรือเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องไปจ่ายบ้าง เพราะงั้นยังไงนะคะ เรื่องการเงินมีโอกาสเข้ามาแหละ แต่คุณต้องบริหารจัดการดีๆ อย่าเพิ่งไปทุ่มหรือไปลุยในโปรเจกต์บางอย่างที่เราบอกเฮ้ย มันต้องในช่วงจังหวะนี้นะ เดือนสองเดือนนี้ต้องเห็นผลไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ศรีอยากบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเงิน อ่าระมัดระวังก่อน อย่าเพิ่งขยับขยายหรืออย่าเพิ่งอะไรมาก ถ้ามีก็เก็บไว้ก่อนนะคะ
อืมครับ
นะคะต้องปิดเลยนะ ต้อง save ตัวเองดีๆ ต้องปิดด้วย
ครับ
ปิดเส้นทางการเงินอะไรก็ว่าไปนะ แล้วมันจะปลอดภัยนะคะ แล้วจะดีด้วยนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาเปย์เรานู่นนี่นั่นอ่ะอันนั้นแล้วแต่นะ อันนั้นได้นะ เราก็เฮฮาไปเต็มที่ เพราะมันไม่ได้ออกจากกระเป๋าเรานะคะ
ครับ
save แค่ว่าออกจากกระเป๋าเรานะคะอ่ะ มีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างอาจารย์หมื่น
ก็เรื่องแรกก็คือเรื่องเงินนี่แหละครับ
อืม
อย่างที่อาจารย์ศรีบอกว่า
อืม
เงินที่เราได้จากการเป็นฉากหน้า
อืม
มันมันจะไม่ค่อยชัดเจนหรือว่ามันไม่ได้ใหญ่โต
อืม
เราต้องบริหารเงินตรงนั้นน่ะ ให้ให้ให้มันลงตัวภายในเดือนนี้ให้มัน balance ของมันภายในเดือนนี้แต่ในมุมกลับกันเงินที่มันมาได้แบบในในทางลับในการล็อบบี้การเจรจาหรือว่าเงินเสน่หาเงินพิเศษอะไรก็ตามเนี่ยที่มันได้ถึงตัวเราโดยตรง
อืม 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 อืม
เงินนั้นต้องเก็บไว้อย่าเพิ่งใช้หรือว่าใช้นิดๆหน่อยๆอย่างอาจารย์ศรีบอกก็ได้
อืม
เดือนนี้ทั้งเดือนชาวราศีธนูเนี่ยควรจะ low profile ให้มากที่สุด
อืม
นะครับในแง่ของการใช้เงินนะในแง่ของการใช้จ่ายนะครับส่วนหน้าตาทางสังคมมันไม่จำเป็นแต่ว่าไปในเชิงแบบว่าอืมเงินไม่เยอะอะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะ อืม อืม
<laughs> เงินไม่เยอะอะไรเงี้ยเออ
อ่า อ่า นิดหน่อย มีนิดหน่อยเออ
ช่วยได้นะโอเคเออแชร์กันได้นะอะไรเงี้ยแต่เปย์ไม่ไหวนะอะไรก็ว่าไป
หรือเวลาไปเที่ยวก็มี เออหรือเวลาไปเที่ยวก็ได้นิดหน่อยอ่ะอ่าโอเค
อืมอืมใช่แชร์แชร์กันช่วยๆกันต้องต้องต้องปรับตัวประมาณอย่างนั้นนะครับหรือถึงจะได้
อืม
คราวนี้ ถ้ามันต้องใช้ล่ะ
อืม
ถ้าบอกมันต้องใช้เงินก้อนใหญ่ แล้วเราได้เงินก้อนใหญ่มาซึ่งเป็นเงินนั้นซึ่งเงินนั้นก็เป็นเงินในทางลับหรืออะไรก็ตามที่เราว่าที่เราพูดถึงนะครับ
อืมอืมอืม อืม
มัน เจรจาก่อนว่าจ่ายแบบทยอยจ่ายได้ไหมหรือเลื่อนหน่อยได้ไหมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเลยอะไรเงี้ยถ้าสามารถทำอย่างนั้นได้
อืม อืม
เด็ดเลย
อืม
เด่นเลยแต่ถ้าไม่ได้จำเป็นจะต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ที่เราได้มาในทางลับหรืออะไรก็ตาม
อืม
มีปัญหานะครับมันจะกลายเป็นว่าเสียเงินในระยะยาวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ
อืม อืม
การโชว์ต่างๆเฮ้ยผู้ใหญ่คนนั้นให้
อืม อืมอืม
หน้าที่การงานมาโยนงานนี้มาให้เงินก้อนนี้มาเมื่อไหร่ที่อวดเรื่องพวกนี้นะบอกได้เลยไม่ใช่แค่เสียหายนะถึงขั้นบรรลัยนะ
เรียบร้อย อ่า
นะครับถึงขั้นกลายเป็นเป้ากระสุนตกเลยทีเดียว
นะคะ เสี่ยงนะคะเสี่ยงมาก
นะครับใช่ มันไม่ได้เสี่ยงแค่เรา มันจะพานเสียหายไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่
อืม ผู้ใหญ่นะ
ใช่เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูระวังเรื่องพวกนี้ให้มากนะครับการสื่อสารอะไรที่มันแบบ
อืม อืม
ในเชิงแบบ คุยสนุกปากอะ
อืม
คุยสนุกโดยโดยธรรมชาติแล้วชาวราศีธนูเขาไม่ใช่คนที่อู่ขี้เออเขาไม่ใช่คนที่แบบโอ้อวดอะไรอย่างนี้นะแต่เวลาคุยแล้วเพลินแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ความความลับอะไรบางอย่างมันไหลออกเออไม่ไม่ระวังตัวนะครับแล้วชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจคนใกล้ตัว
ความแตก ความลับ อืม
โดยเฉพาะคนใกล้ตัวที่มีอายุมากกว่า
อืม
ไม่ควรเปิดเผยความลับมากๆในช่วงนี้นะครับสามารถทำให้ชาวราศีธนูเสียหายแล้วก็ทำความลับเรารั่วไหลเขาอาจจะไม่ตั้งใจเปิดเผยความลับเราหรอกแต่เขาไม่รู้ไง
อืม อืม อืม
ว่าอันไหนควรพูดไม่ควรพูดมันก็เสียหายได้เหมือนกัน
ใช่ อืม
นะครับ กับอีกเรื่องนึงก็คือ เพื่อนสังคมคนใกล้ตัว
อืม อืม
โดยเฉพาะเพื่อนที่สนิทกันเหมือนญาติหรือว่าญาติพี่น้อง
อืม
ท้องเดียวกันเนี่ย
อืมอืม
ใกล้ๆกันอยู่ในวงวานบ้านเดียวกันหรือว่าบ้านใกล้ๆกันเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ย มีปัญหาได้
อืม
ชาวราศีธนูมีปัญหาทะเลาะกับญาติพี่น้องเพราะญาติพี่น้อง
อืม
อ่าคุยกับใช่คุยกับญาติคนนี้อ่า
มีปากมีเสียง
แต่
คนนี้ได้ไปบอกคนนี้
เราคุยเราคุยกันสองคนนี่แหละแต่คนนี้ดันเอาเอาเรื่องที่เราคุยไปบอกกับคนนี้คนนี้เอามาถามเราอ้าวมึงเอาความลับฉันไปพูดนี่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
โดยเฉพาะญาติพี่น้องหรือว่าคนที่สนิทชิดเชื้อประหนึ่งญาติพี่น้องที่สำคัญโดยเฉพาะที่อายุมากกว่า
อืม
นะครับอย่าไปเปิดเผยความลับหรือว่าเรื่องอะไรที่เรา
อืม
เป็นผลประโยชน์อ่ะไม่ไม่ไม่ควรให้คนกลุ่มนี้รู้ในช่วงวัยๆนี้กับอีกเรื่องนึงที่ชาวราศีธนูควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อืม
ก็คือผู้ใหญ่ทางไกลต่างๆนะครับผู้ใหญ่ทางไกลเนี่ยที่อาจารย์ศรีบอกเนี่ยให้ผลประโยชน์นะแต่ว่า
ใช่
ถ้าจะมีปัญหาจริงๆมันจะมีจาก คำพูดของเราเอง
อืม
คำพูดของชาวราศีธนูที่สื่อถึงผู้ใหญ่ไกลๆหรือใกล้ๆก็ตามที่กำลังให้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับเราบางครั้งคำพูดเราทำให้เสียผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับอย่างที่บอกว่า หลายๆอย่างเลยเนี่ยจะเสียเพราะการสื่อสารเพราะคำพูดเราทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เซฟคำพูดไว้ดีที่สุดนะครับ
รู้ว่าคนไหนสิ่งไหนควรพูด
ใช่ ครับ
ลิมิตหรือกรอบมีอยู่แค่ไหนนะอันไหนพูดได้ไหนห้ามพูด
อืม ครับ
ช่วงนี้คุณอาจจะต้อง
ครับ
save เรื่องคำพูดมาก
ครับ ส่วนในแง่ของสุขภาพมีอยู่สองตำแหน่ง
ๆอืม
ก็คือท้องน้อย
ค่ะ
แล้วก็เข่า
อืม
เอาง่ายๆก็คือตั้งแต่ท้องน้อยลงไปเนี่ย
อืม
มีโอกาสเจ็บป่วยโดยเฉพาะชาวราศีธนูที่เป็นผู้หญิงนะครับ
อืม
มดลูกเอยท้องน้อยกระเพาะปัสสาวะเงี้ยมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยที่จะอักเสบอะไรเงี้ยได้นะครับส่วนผู้ชายก็ระมัดระวังในเรื่องของการออกกำลังกายการเดินการวิ่งการล้มนะครับอุบัติเหตุจากการเดินทางโดยเฉพาะ
อืม อ่า
ท่านที่เดินทางหรือว่าออกกำลังกายด้วยมอเตอร์ไซค์
อืม
หรือจักรยานนะครับมีโอกาสที่จะหกล้มที่จะเจ็บได้
อ่า ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะมีโชคลาภนะประสบผลสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับลาภผลรายได้นะ
ครับ ครับ อืมครับ
บริวารนะ เฮงเฮงปังปังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังค่ะ
ครับ ครับชาวราศีธนูครับไม่ว่าจะเรื่องลับหรือไม่ลับ
อืม
ก็ขอให้เป็นผลประโยชน์ให้กับชาวราศีธนูทุกๆเรื่องนะครับ ถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วนะครับท่านชอบก็ขอให้ช่วยกดไลค์
ค่ะ
ถ้าใช่ก็ช่วยกดแชร์ไปให้กับคนที่รักของท่านได้ชมนะครับ
ค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องโหราวิวัฒน์ของเราไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวนะคะ แบบเจาะลึกแล้วก็สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรนะ สามารถติดตามหรือติดต่อตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ครับ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ